สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับดราก้อนและก็ฟิกแลนกาลิงที่หลังจากนี้พวกเขานั้นก็น่าจะได้ปะทะกันเพราะว่าดราก้อนเนี่ยเขานั้นคือผู้นำของคณะปฏิวัติ ส่วนฟิกแลนกาลิงเขานั้นคือผู้บัญชาการสูงสุดของภาคีอัศวินเทพ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าสองคนนี้นั้นมีโอกาสสูงมาก ที่หลังจากนี้พวกเขานั้นจะได้ต่อสู้กันและก็ได้ปะทะกันหลังจากนี้นะฮะ เพราะว่าดราก้อนนั้นก็ได้ประกาศชัดเจนนะว่า แผนการของพวกเขาในตอนนี้นั้นสำเร็จไปหลายอย่าง เพราะว่าก่อนหน้านี้พวกของคณะปฏิวัติ พวกเขานั้นก็ได้ประกาศสงครามกับเผ่ามังกรฟ้า แต่ว่าการเคลื่อนไหวและการต่อสู้ที่แท้จริงหลังจากนี้เนี่ย มันก็เพิ่งได้มีการเปิดเผยมานะว่าดราก้อนและก็คณะปฏิวัติ พวกเขานั้นจะได้เริ่มสงครามการต่อสู้นั่นก็ต่อเมื่อภาคีอัศวินเทพ เริ่มเคลื่อนไหวและหลังจากนั้นคณะปฏิวัตินั้นก็จะได้เริ่มการต่อสู้ที่แท้จริง และการที่ดราก้อนได้เล็งเรื่องราวพวกนี้เอาไว้นั่นก็หมายความว่าเขานะฮะ ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าในสักวันหนึ่ง พวกเขานั้นจะต้องต่อสู้กับภาคีอัศวินเทพ และการที่ดราก้อนนั้นกล้าประกาศสงครามขนาดนี้นี่ก็น่าจะหมายความว่าเขาเนี่ยก็น่าจะมั่นใจนะว่าในตอนนี้คณะปฏิวัติ สามารถต่อสู้กับภาคีอัศวินเทพหรือไม่ดราก้อนเนี่ยเขาน่าอาจจะคิดนะว่าในตอนนี้ถึงเวลาแล้ว ที่คณะปฏิวัตินั้นจะได้ประกาศสงครามกับเผ่ามังกรฟ้าสักที และนั่นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจว่าสงครามในครั้งนั้น การต่อสู้ระหว่างสองฝ่ายมันจะยิ่งใหญ่และก็ดุเดือดขนาดไหน แต่ว่าก็แน่นอนนะว่าสิ่งที่หลายคนเนี่ยก็น่าจะเฝ้ารอและก็สนใจที่สุดนั่นคือการที่ดราก้อนกับฟิกแลนกาลิงนั้นจะได้ปะทะกันซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพวกเขาทั้งคู่นั้นก็น่าจะได้แสดงความสามารถที่แท้จริงออกมาซึ่งดราก้อนเนี่ยตลอดเนื้อเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าสงสัยนะว่าเขา มีความสามารถและก็พลังอยู่ในระดับไหนกันแน่ ส่วนฟิกแลนกาลิงที่ได้มีการเปิดตัวมาในตอนล่าสุดเนี่ยการที่เขานั้นเปิดตัวมาในภายหลังแล้วก็ไม่ตำแหน่งนะว่าเขา คือผู้นำของเหล่าภาคีอัศวินเทพที่เป็นปริศนาอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่มันชัดเจนนะว่าอย่างน้อยกาลิงเขานั้นก็ต้องเป็นคนที่มีฝีมือและความสามารถที่มันสูงมากแน่นอน แต่ว่าก็น่าเสียดายที่ในตอนนี้ดราก้อนและกาลิงเนี่ยพวกเขาทั้งคู่นั้นก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยความสามารถออกมามากนัก แต่ว่าด้วยความที่กาลิงเขานั้นคือคนที่น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับแชงค์และมันก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่แชงและกาลิงเนี่ยพวกเขาทั้งคู่นั้นก็น่าจะมีสายเลือดเดียวกันซึ่งเรื่องราวพวกนั้นบวกกับตำแหน่งของกาลิงในปัจจุบัน มันก็น่าจะทำให้เรื่องราวพวกนี้นั้นมีโอกาสสูงมากที่กาลิงเนี่ยเขานั้นจะมีความสามารถของฮาคิทั้งสามรูปแบบที่เหมือนกับแชงค์ ส่วนดราก้อนในตอนนี้เนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับฮาคิของเขานั้นก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาใช่ไหมฮะ แต่ว่าทางลูฟี่ในปัจจุบันบวกกับกราฟล่าสุดที่สามารถใช้สายฟ้าสีดำซึ่งมันคือสัญลักษณ์ของผู้ใช้พลังฮาคิราชันได้เนี่ยมันก็จะทำให้เรื่องราวพวกนี้นั้นมีโอกาสสูงมากเหมือนกันฮะที่ดราก้อนที่เป็นผู้นำของคณะปฏิวัติเขานั้นก็น่าจะเป็นชายที่มีฮาคิราชันและก็มีฮาคิทั้งสามรูปแบบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นโอกาสที่สองคนนี้น่าจะมีฮาคิทั้งสามรูปแบบและก็ฮาคิราชันเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่มีโอกาสสูงมาก และนั่นก็หมายความว่าการปะทะกันของสองคนนี้นะฮะมันก็น่าจะเป็นการปะทะกันของฮาคิที่มันมีความยิ่งใหญ่และความสามารถที่มันสูงมากแน่ๆ แล้วก็ยังไม่รวมเรื่องน่าสงสัยนะว่าดราก้อนในตอนโลกเท้าที่เขานั้นมาช่วยลูฟี่ซึ่งในตอนนั้นมันเกิดลมพายุขนาดใหญ่ซึ่งลมพวกนั้นเนี่ยมันจะเกิดมาจากความสามารถของดราก้อนหรือไม่ เพราะว่าตลอดเนื้อเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็ต่างสงสัยกันว่าดากอนเนี่ยเขานั้นจะเป็นผู้ใช้ความสามารถของพลังผลปีศาจหรือเปล่า ส่วนฟิกาแลนการ์ลิงในปัจจุบันมันก็แน่นอนนะว่าเรายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับความสามารถของเขา เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะว่าในตอนนี้ดากอนเขานั้นมีโอกาสสูงกว่าที่จะเป็นชายที่มีความสามารถของพลังผลปีศาจนะฮะ แต่ว่าการที่มีความสามารถของพลังผลปีศาจมันก็ไม่สามารถบ่งบอกอะไรเราได้นะว่าดากอนเขานั้นจะมีความสามารถที่เหนือกว่าการลิงด้วยพลังผลปีศาจนะฮะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะว่าการที่ดากอนเขานั้นรู้ถึงการมีอยู่ของภาคีอัศวินเทพอยู่แล้วแต่ว่าเขานั้นก็ยังกล้าประกาศสงครามกับเผ่ามังกรฟ้าซึ่งนั่นก็หมายความว่าดากอนเนี่ยก็น่าจะมีความมั่นใจในการต่อสู้ในครั้งนี้นะฮะ มันก็เลยทำให้หลังจากนี้ถ้าเกิดดากอนและกาลิงพวกเขานั้นได้ต่อสู้ขึ้นมาเรื่องราวพวกนั้นจากเนื้อเรื่องในปัจจุบันก็จะเห็นได้นะว่าดากอนเขานั้นดูมั่นใจและก็ดูมีภาษีที่เหนือกว่าอยู่เล็กน้อยนะฮะ แต่ว่าก็แน่นอนนะว่าการทำสงครามเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ดากอนแล้วกาลิงที่จะมาต่อสู้กันใช่ไหมฮะเพราะว่าฝ่ายกาลิงนั้นก็จะมีภาคีอัศวินเทพรัฐบาลโลกข้าผู้เฒ่าแล้วก็ท่านอิม ส่วนดากอนนั้นก็จะมีกองทัพคณะปฏิวัติซึ่งดูจากกองกำลังในปัจจุบันก็ดูเหมือนดากอนเนี่ยเขานั้นจะดูเสียเปรียบทางด้านกองกำลังไปอย่างมากนะฮะมันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มาเชื่อมโยงไปสู่เรื่องราวของซาโบที่มันมีเรื่องราวที่ราชาคาบ้านนั้นฝากซาโบมาไว้เขาเนี่ยบอกลูฟี่และก็วีวีนะว่าพวกเขานั้นมาจากตระกูลดีเหมือนกัน และนั่นก็น่าจะเป็นจุดเชื่อมโยงที่ทำให้ซาโบเนี่ยได้เจอกับลูฟี่และก็วีวีอีกครั้ง และการเจอกันในครั้งนั้นก็อาจจะทำให้สงครามในครั้งนั้นเนี่ยกลายเป็นว่านอกจากคณะปฏิวัติกับดากอนจะได้ต่อสู้กับกาลิงและก็ภาคีอัศวินเทพเนี่ยในตอนนั้นมันอาจจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับสงครามใหญ่ที่ลูฟี่และก็รัฐบาลโลกเนี่ยจะได้ต่อสู้กันแต่ว่าในเวลานั้นเนี่ยอาจารย์โนดะนั้นแค่ทำให้ภาคีอัศวินเทพกับเหล่าคณะปฏิวัตินั้นจับคู่สู้กันเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้ก็จะได้เห็นนะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะได้เห็นดากอนและกาลิงสู้กัน แต่ว่าในช่วงเวลานั้นก็อาจจะเป็นศึกสุดท้ายนะฮะที่ในตอนนั้นพวกลูฟี่เนี่ยจะได้ต่อสู้รัฐบาลโลกหรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคเลยเนื้อหาและก็เรื่องราวที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ